Go loco, loco.
ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมในช่อง STROMBO นะวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตวันที่ ยี่สิบสองนะครับผม ด้วยก็อัปเดต อืม โอเคซื้อบัตร ทองบอกอะไรแล้วเนี่ยอืมเดี๋ยวผมกรอบแล้วกันครับ อ๋อโอเคก็นี้ครับก็ได้อัพมาแค่นี้ครับก็เป็นบ้านเวลแปดหรือเปล่า ปิดโครก็เวลสี่นะครับ ครับ อืม หาตีก่อนละกันอันนี้ยังไม่เอา อ่ะอันนี้โอเคนะผมจะกรอบนะครับ โอเคก็ ในสามดาวนะครับ โอ้ อัพมาเยอะอยู่นะครับผมก็ ไม่แทบจะไม่มีอะไรมากเพราะว่าผมอัปเดตไปเยอะนะครับ โอเคก็มาซื้อของ โอเค ซื้อนี่ ก็ตอนนี้ก็เหมือนมีโลหะมืด เออ ระเบิดติดตั้ง เออ อย่างนั้น โอเคแค่สองเพชรซื้อไปก่อน ก็ตอนนี้ต้อง ได้ซื้อระเบิด ลงมาดีกว่าโอเคได้ซื้อระเบิดก่อน โอเคสองลูกแล้วก็ซื้อกับดักไปนะครับ ระเบิดใหญ่ แล้วก็เป็นบอลลูนดำ นะครับผม ก็ซื้อลงมาก่อนเดี๋ยวก็ซื้อ อ่า โอเคน่าจะต้องซื้อเนี่ยอัพรูว่า ยาวๆเลยครับยาวๆนะครับ โอเค ยาวๆไปนะครับ ฮัลโหล เจ็บเขา มันทำให้ฉันต้องมีน้ำตา โอเค ไปทางยาวครับ ก็น่าจะปรับรูปแบบเกมใหม่หรือเปล่า โอเคหมดแล้วครับก็น่าจะซื้อ อะไรวะ อืมเครื่องปั๊มหรือวะ น่าเอาเครื่องปั๊มมาเนี่ย โอเค แล้วก็ แทบจะไม่มีอะไรนะก็ไปตี ไม่ยังดีวะ โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วครับเป็นอัพอันนี้ดี
โดนเปิดทุกวัน
ยัง เพราะว่าโอเคนะครับตอนนี้ก็พอโอเคแล้ว ก็อัพจรวดจะเป็นเวลสี่นะครับผม ให้เท่าๆกันแล้วก็ แทบจะไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรนะครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ บาย